I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. Mission control.
สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมเชฟชาติเช่นเคยนะครับทางช่องเชฟชวนชิมแล้วก็เมนูที่มาทำชมวันนี้ก็จะมีชื่อว่ากุ้งแม่น้ำผัดซอส เอ็กซ์โอ เข้าไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำหรือกุ้งกำกามนี้นะฮะจากฟาร์มของเชฟเองนะครับนี่นะครับไซส์ประมาณยี่สิบกิโลนี่นะครับ ได้กุ้งมาก็มาแกะเปลือกนะครับแล้วก็ผ่าหลังผ่าหลังให้ขาดเลยนะครับก็สอดหางนี่นะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้ไม่ได้ทำให้ชมนะครับ ก็คือได้กุ้งมาก็แกะเปลือกนอกน้ำแข็งนะครับกุ้งตักขึ้นจากบ่อสดนอกน้ำแข็งแล้วก็ มาแกะเปลือกนี่นะครับ ผ่าหลังสอดหางมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะ ไปลงมือทำกันมาดูวัตถุดิบอย่างอื่นก่อนนะครับก็จะเป็นซอส เอ็กซ์โอ หลักๆเลยนะครับชูโรงด้วยซอส เอ็กซ์โอ วันนี้นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีแป้งมันนิดหน่อยตอนที่เราจะผัดซอสกันนะครับจะให้มีความเหนียวขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็จะเป็นพวกของตกแต่งจานวันนี้จะจัดจานให้ชมนิดนึงนี่นะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเดี๋ยวเราก็มาตั้งกระทะ เติมน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะลวกกุ้งของเราก่อนนะครับเอาแค่ลวกพอสะดุ้งนะครับให้ กุ้งยังมีความสดอยู่นะครับ พอน้ำเราเดือดแล้วนะครับก็ลงกุ้งไปเลยฮะ ไปเลยครับ เท่านี้พอนะครับ ไม่ต้องลวกให้สุกนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำมาทอดซ้ำอีกทีนึงนะครับนี่นะครับกุ้งของเราก็ อย่าให้สุกนะครับลวกแค่ พอสะดุ้ง นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทอดซ้ำกันนะครับเดี๋ยวขอตั้ง น้ำมันนิดนึง แล้วก็มาตั้งกระทะเปิดไฟเลยครับ แล้วเราก็ลงน้ำมันไปเลย เราจะใช้น้ำมันร้อนจัดนะครับแล้วก็กุ้งลงแล้วก็ขึ้นเลยนะครับ พอน้ำมันร้อนนะครับเราก็จะลงกุ้งของเราไปเลยนะฮะทอดแค่แป๊บเดียวนะครับอ่าคล้ายว่าถ้าเป็นภาษาจีนก็ละเหยานะฮะ เราจะให้มัน รัดตัวเฉยนะครับกุ้งนี้สุกง่ายมากนะครับ
Okay.
ลงไปเลยครับ นี่นะครับ แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปผัดกัน เดี๋ยวเราก็นำกระทะอีกใบมาตั้งนะครับเปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวเราก็ลงน้ำมันนิดนึงนะฮะไม่ต้องเยอะเพราะว่าตัวซอสของเรามีน้ำมันเป็นส่วนผสมอยู่แล้วนะฮะ นิดเดียวนะครับ ขั้นตอนนี้จะลงเป็นกระเทียมสับหรือจะเป็นหอมแดงสับด้วยก็ได้นะครับ ไม่ต้องให้น้ำมัน ไม่ต้องให้กระทะร้อนมากนะครับ เบาไฟลงครับ เดี๋ยวเราก็ลงซอสลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็ผัดนิดนึงนี่นะฮะ พอซอสร้อนนะครับเราก็ ลงน้ำ เป็นน้ำสต๊อกก็ได้นะครับน้ำซุปหรือเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับ เปิดไฟขึ้นนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าตัวซอสโอนี่จะอร่อยอยู่แล้วนะครับซีอิ๊วขาว ประมาณนิดเดียวนะครับ แล้วก็ผงปรุงรส ปลายช้อนชานะครับ ท่านผู้ชมจะ ผัดผักลองไปด้วยก็ได้นะครับวันนี้ผมจะ ใช้เป็นซอสมันกุ้งแต่งจานก็เลยไม่ ไม่ได้ใส่ผักด้วยนะครับ พอได้แล้วก็ลงกุ้งเลยครับ นี่นะฮะ ไม่ต้องผัดนานนะครับ นี่นะครับสีสันเดี๋ยวก็จะมาจัดจานให้ชมนิดนึงนะครับเราก็จะมีจาน เป็น จานลุงนี้นะครับ เราก็จะ มีซอสเป็นซอสมันกุ้งนะครับ อันนี้ผมใช้มันจากหัวกุ้งนะครับทำตัวซอสนะครับ ใช้เป็นในการ ตกแต่งจานนะครับ นี่นะครับบีบซอสลงไปก่อนนะครับ ก็ใช้ไม้ ขีดนิดนึงครับจะเป็นไม้ เสียบลูกชิ้นเรานี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ลง กุ้งของเราลงไปเลย นี่นะครับ จะลงให้ดูสักสามตัวนะครับ ก็ซอสลงไปด้านบนนี่ครับตัวหนึ่งนี่นะครับ แล้วก็จะราดซอสลงไปด้านบนนี้ครับ อย่างที่บอกนะครับซอส เอ็กซ์ โอ ก็จะเป็น the best เลยนะครับเป็นซอสของอาหารจีนนะครับ เป็นซอสหลักๆเลยที่ นำไปทำเมนูอีกมากมายเลยนะครับ แล้วเราก็จะลง เป็น หอมซอยนะครับหอมเส้นนะครับตกไปด้านบนนะครับ ลงผักตกแต่งนิดนึงนะครับ เป็นดอกไม้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับรวมๆนี่นะครับ กุ้งแม่น้ำผัดซอส เอ็กซ์ โอ นี่นะครับเป็นกุ้งจากฟาร์มเราเองนะครับก็จะนำมาทำเมนูให้ชมกันแบบยาวๆไปนะครับสำหรับ กุ้งแม่น้ำของเรานะครับกุ้งหรือว่ากุ้งก้ามกรามนี่นะฮะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ลองไปทำทานดูนะครับสำหรับกุ้งแม่น้ำผัดซอส เอ็กซ์ โอ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปลาก่อนสวัสดีครับ